ที่น่าสงสัยว่ากระทำความผิดเนี่ยมายุ่งเกี่ยวกับคดีที่ผมทำอยู่ก่อนแล้วกับ ดีเอส
ค่ะ
ไอ แต่ผมมีความสงสัยบางอย่างที่รู้สึกว่ามันมีอะไรไม่ชอบมาพากล
ค่ะ
ผมเลยเริ่มหาข้อมูลตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็เจอข้อมูลพวกนี้
อืม
ก็เลยนำเรื่องส่งกองปราบ
ค่ะอันสิ่งที่เราออกมาเปิดเผยนี่คือเป็นการเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสั่งสอนเหรอคะว่าแบบในในประเด็นที่เขามายุ่งเกี่ยวกับคดีเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วเลยต้องเป็น
ไม่ครับมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเพราะผมไม่รู้จักใครในคดีเลย
ค่ะ
ทุกคดีที่นำเอ่อออกมาวิเคราะห์หรือให้ความรู้เนี่ยมันเป็นคดีที่ผมไม่รู้จักใครเป็นการส่วนตัว
ค่ะ ค่ะคือคือเหมือนว่าเราทำคดีหนึ่ง
คดีคดีนั้นเนี่ยมันมันไม่ไม่เกี่ยวกับคดีวัดเลยใช่ไหม
ใช่ครับไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวกันเลยคนละเรื่องเลย
ไม่เกี่ยวคนละเรื่องเลยครับ
แต่ปรากฏว่า
แล้วแล้วทำไมพอเราไปขุดเจอแล้วเราตัดสินใจว่าต้องนำเรื่องนี้ขึ้นมาเหรอคะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดและเป็นเรื่องใหญ่ครับ
จากเหตุผลอะไรอะเห็นอะไรว่ามันผิดกับการที่เขา
คือ ลองนึกภาพนะครับสมมุติว่าผมทำงานหนึ่งอย่างอยู่ มีคนเดินมายุ่งหรือเดินผ่านงานของผม
ค่ะ
แล้วคนนั้นมีท่าทางพิรุธน่าสงสัย ผมจึงไปหาข้อมูลและหาข้อมูล แป๊บเดียว เราก็เจอว่ามันมีมูลการกระทำความผิด
อืม
เราก็เลยขยายผล กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
ซึ่งบางเรื่องบางราวผมไม่มีความจำเป็นจะต้องนำหลักฐานมาเปิดให้ดูเพราะว่าพวกคุณไม่ใช่เจ้าหน้าที่ อย่างสิ่งที่ผมถืออยู่ในมือหรือกองปราบหรือ ดี เอส ไอ มีนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องที่ ผมจะต้องมาตอบคำถามคนที่ศรัทธา ตัวคนนั้น ว่าผมมีอะไรบ้าง ไม่มีความจำเป็นเลย
ไปเจอตัวหมอบีเองใช่ไหมที่มีพิรุธกับระหว่างกับวัดพระอ่าพระพุทธบาท
วัดพระบาทน้ำพุ
เออพระบาทน้ำพุ
เอ่อ เอาอย่างนี้ผมกล่าวโดยสรุปละกันนะครับว่าผมทำคดีคดีหนึ่งอยู่ มีกลุ่มคนมายุ่งกับคดีที่ผมทำอยู่
ค่ะ
และมีท่าทางน่าสงสัย ผมจึงเอะใจและตรวจ ตรวจสอบ หลังจากนั้นก็มีคน ให้ข้อมูลมาเรื่อยๆเยอะแยะมากมาย และมีคนเคยพยายามจะทำเรื่องนี้เป็นคดีมาแล้วก็โดน เป่าให้มันหายไปถูกสั่งหยุดอะไรเงี้ยครับครั้งนี้ก็มีนะครับ
ค่ะ
ครั้งนี้มีผู้ใหญ่นะครับ ที่พยายามมาหยุดและกดดันเจ้าหน้าที่กองปราบทีมที่กำลังทำอยู่
ค่ะกังวลไหมคะว่าครั้งนี้มันจะเงียบหายไปอีกเหมือนครั้งก่อนๆหรือเปล่า
กระบวนการยุติธรรมเนี่ยผม ขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ อย่างที่เราทราบกันดีแต่คุณจะทราบยังไงอ่ะมันเรื่องของคุณนะ มันจะ ลงเอยยังไง อย่างน้อยวันนี้สังคมได้รู้สิ่งที่ควรรู้ พอแล้ว
ส่วนข้อมูลที่ ทางทางทางคุณได้มาเนี่ยคุณได้มาจากการที่สืบค้นเองหรือคุณประสานกับคนใกล้ชิดของ หมอบีหรือว่าทางวัด
บอกไม่ได้ครับ บอกไม่ได้ครับ เพราะว่าเป็นกระบวนการ ของผม
เพราะว่าตามลำพัง
และของเจ้าหน้าที่
ตามลำพังแล้วเนี่ยในสิ่งที่คุณได้ข้อมูลมาเนี่ยมันต้องมีคน support ให้คุณ ถึงจะ
อืม
มีถึงจะสมบูรณ์
คนคน คน support เนี่ย เป็นร้อยเป็นพันคน แต่อยู่ที่คุณจัดเรียงยังไง
กลุ่มคน
คุณทำยังไงกับ วัตถุดิบเหล่านั้น
กลุ่มคนที่ว่าที่ไปยุ่งเหยิงกับอาคดีของอาจารย์กลุ่มนั้นเป็นพวกลูกศิษย์วัดไหม
บอกไม่ได้ครับ แต่ถ้า
คนที่มีผลประโยชน์กับวัด
สุดท้ายแล้วผมจะบอก สุดท้ายแล้วผมสามารถบอกได้อย่างละเอียด เมื่อมันจบ
โดยเฉพาะคนใกล้ชิดหมอบีเลยไหมที่ให้ข้อมูลคุณอ่ะ
คนหากินกับวัดไหมหรืออย่างเงี้ยพฤติการเขาเป็นอย่างนั้นนะกลุ่มนี้ไอ้คนกลุ่ม
ถูกต้องครับ
อืม อ่าในส่วนตัวเราพอมันเปิดมาอย่างนี้แล้วอะค่ะแล้วก็มีมีการพยายามจะให้คดีมันแบบเบาลงนู่นนี่นั่น
อืม
อาจารย์กังวลไหมคะในฐานะที่เป็นคนที่ออกมา
ความ ความกังวลมันมีตลอดเวลา เวลาทำเรื่องที่ถูกต้องแต่โดนขัดขวางอะครับ มันมี มันมีอย่างนี้ตลอดในสังคมของเราในกระบวนการยุติธรรม ไม่ใช่แค่ประเทศไทยทั่วโลกเป็นอย่างนี้แหละ
ค่ะ
มันจะมีสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ มันอาจจะขัดผลประโยชน์ หรือว่าการอาศัยการมี connection หรือช่วยเหลือกัน เพราะว่ามีคนเกี่ยวข้องเยอะ ตอนเนี้ยคนที่เป็นวัวสันหลังหวะ มันก็จะรู้สึก รู้สึกว่าตัวเองใกล้จะเดือดร้อนแล้ว
ค่ะ
ผมถึงให้โอกาสไง ว่าคุณต้องเลือกฝั่งให้ข้อมูลเจ้าหน้าที่ หรือยังคงจะอยู่กับกลุ่มผู้ที่อาจจะกระทำผิดต่อไป คุณต้องเลือกครับ
ค่ะ
เพราะสุดท้ายแล้วคุณจะมาเหยียบเรือสองแคมนกสองหัวเงี้ยมันก็ไม่รอดสักราย
ทราบว่าจริงๆแล้วเรากะจะดำเนินการในเรื่องนี้แบบเงียบกว่านี้
ถูกต้องครับ
ทำทำไมตอนแรกกะว่าจะจะต้องเงียบกว่านี้แล้วมันมันไม่เงียบได้ยังไงคะ
เพราะว่า มันมีหนอนบ่อนไส้ในทุกกระบวนการ อืม
แล้วเป้าประสงค์ปัจจุบันเนี่ยคิดว่าพอใจไหมกับการที่ว่ามีสังคมรับรู้แล้วว่าวัดพระพุทธบาทเป็นอย่างนี้แล้วก็หมอบีเป็นอย่างนี้
ผมว่าความพอใจของผมมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้หรอก อย่างเช่น ทุกคนที่ทำบุญ แล้วเอ่อไม่เงินถูกนำไปใช้ไม่ถูกวัตถุประสงค์ ทุกคนต้องได้เงินคืน เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับ เรื่องนี้ นี่คือนี่คือความต้องการของผม
อาจารย์บอกว่ากลุ่มหมอบีเนี่ยไปยุ่งกับคดีอาจารย์อีกคดีนึงหรือเปล่า พอจะบอกได้ไหม
เอาเป็นว่าตอนแรกผมอยู่ของผมเฉยๆ กำลังช่วยเหลือสังคมคดีอื่นอยู่
ค่ะ
แต่ก็มีกลุ่มบุคคลกลุ่มเนี้ย แต่ผมไม่บอกว่าจำนวนเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
มายุ่งเกี่ยว
อืม
กับคดีที่ผมทำอยู่
ค่ะ
ผมรู้สึกว่ามันน่าสงสัย
ค่ะแล้วแล้ว
ยุ่งลักษณะยังไงครับครับอาจารย์
บอกไม่ได้ครับ บอกแล้วรู้เลย
พยายามจะล้มคดีพยายามจะ
บอกแล้วรู้เลย บอกไม่ได้
แล้ว ณตอนนี้กลุ่มคนเหล่านั้นเขาหยุดหรือยังคะในการเข้าไปยุ่งกับ
หยุดคดีของอาจารย์เนี่ย
หยุด
ตอนเนี้ยณตอนเนี้ย
ยุ่งกับหยุดยุ่งกับคดีอื่นใช่ไหมครับใช่ครับ
ค่ะ
เพราะตอนนี้เขาน่าจะมีคดีเป็นของตัวเองแล้วครับ
อื ค่ะความคาดหวังในในเรื่องของคดีของวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยค่ะเราจะคาดหวังให้มันไปถึงจุดไหน
ก็อย่างที่บอกครับ ก็คือคนทำผิดต้องได้รับโทษ แล้วประชาชน เอ่อ มีสิทธิ์ได้รู้ความจริง แล้วประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อของการถูกหลอกลวง หรือว่านำเงินบริจาคจากจิตศรัทธาเขาเนี่ยไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ หรือใช้ ให้คนบางกลุ่มเสวยสุขอย่างเงี้ย ผมว่ามันไม่ถูกต้อง มันคืออาชญากรรม
ค่ะ อืม
นะขออีกนิดหนึ่งผู้ใหญ่ที่พยายามจะมาเบรกคดีเนี่ยเป็นคนมีสีเป็นนักการเมืองหรือยังไง
เป็นผู้ใหญ่ที่
กว้าง
อดีตเคย ทำงานในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคดี
อาจารย์มีหลักฐานเหรอ
มีครับ เพราะว่าตัวเจ้าหน้าที่ อ่ะผมผมได้มา เพราะเพราะตอนนี้ไม่ได้ทำงานกับกองปราบอย่างเดียว มี ดี เอส ไอ แล้วก็ สอบสวนกลางต้องฝากบิ๊กเต่าด้วยครับ
ค่ะ
ๆเป็นไม่ใช่ตำรวจหรือตำรวจ
มันบอกไม่ได้ไง
อืม
อืม
พอทำคดีก็จะนึกอยู่สองสองหน่วย
ค่ะ
เออมันมันบอกไม่ได้ครับ ก็เนี่ยมันจะมีคนที่อยากรู้เนาะอยากรู้แบบทนไม่ไหว ฉันต้องการจะรู้ ถ้าไม่รู้แล้วนอนไม่หลับ แต่ถ้าคุณไม่เกี่ยวข้องอ่ะ บอกไปก็ไม่มีประโยชน์
คือเขาเขาพยายามเข้ามาเพราะว่าเขามีผลประโยชน์ด้วยหรือเปล่า
ไม่ทราบผมผมไม่ได้สนเรื่องนั้นเลยรู้แต่ว่าเขามายุ่งยาก
อันนี้แม่ จะมาเคลียร์ใช่ไหม อ๋อ
มายุ่งยากยุ่มย่าม กับคดี
จะเคลียร์คดี
ค่ะ
ที่ผมกับเจ้าหน้าที่ทำอยู่
ล้ม
พอยุ่งมากนัก ผมก็รู้สึกว่ามันพิรุษนะ
ค่ะ
เออ ตรวจซะหน่อย
อืม มัน
อืม
มีแล้วคดีที่อาจารย์ทำอยู่กับเอ่อคดีเอ่อในในกับสิ่งที่เขารับผลประโยชน์อยู่
อืม สำหรับตอนนี้ผมคิดว่าไม่เชื่อมโยงกันครับ
อ๋อ
อืม
เหมือนก็มีแค่นั้นเหมือนได้รับประสานมาช่วยเคลียร์ให้หน่อยประมาณนั้น มาเคลียร์มาล้มคดี
ไม่ทราบเลยครับ ไม่ทราบ ไม่รู้เจตนา เพราะเจตนาเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น
เขาออกตัวแรงขนาดนั้นเลย ออกตัวแรงขนาดนั้นเลย
สำหรับผมแค่เข้ามายุ่งเกี่ยวนิดเดียวก็ถือว่ายุ่งแล้วครับ
เป็นอดีตใช่ไหมอดีต
อืม
ไม่ไม่ควร
เป็นอดีตยังรับราชการอยู่หรือเกษียณไปแล้วอะไรยังไง เป็นอดีต
อืมไม่บอกไม่ได้ครับ
การตรวจสอบวัดพระบาทน้ำพุนี่เป็นหนึ่งในทิศทางในการเปิดเผยเรื่องนี้ด้วยไหม
ถูกต้องครับ จริงๆทุกที่ที่มีการกระทำความผิดควรถูกตรวจสอบอยู่แล้ว แต่ถ้ามันไม่เป็น ที่สนใจของสังคมขึ้นมา เจ้าหน้าที่เราไม่เพียงพอที่จะทำทุกที่พร้อมกัน
อืม
จบคดีนี้ ก็มีคดีอื่นต่อ
ค่ะ
มีวัดต่อไป มีกลุ่มคนต่อไป
ค่ะ
มีพระรูปต่อไป รออยู่
ถือว่าเป็นการคลีนวัดอีกหนึ่งวัด
จริงๆผมไม่ได้ตั้งใจจะคลีนเฉพาะวัดนะ ผมตั้งใจจะดีแคลร์สังคมครับ มันคือการป้องกันสังคม หรือมันคือพยายามการ พยายามเปิดมุมมอง
อืม
ของผู้ที่ถูกหลอกอยู่ให้เขารู้ตัว
ค่ะ
แต่ถ้าคุณเต็มใจอยากถูกหลอกต่อ อันนั้นก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของคุณ
ค่ะ
แต่ผมเชื่อมั่นว่ามีหลายคนที่เขาไม่ได้อยากถูกหลอก
ค่ะ
เขาต้องการจะรู้ความจริง พอรู้แล้วจะทำอย่างไรต่อไปเป็นเรื่องส่วนบุคคล
ค่ะตอนนี้ชาวพุทธน่าจะทำตัวไม่ถูกแล้วเพราะว่าบริจาคกับวัดก็ถูกนำเงินไปใช้ในผิดวัตถุประสงค์บริจาคกับคนที่เราเชื่อถือมั่นใจว่าเขาจะนำไปบริจาคกับวัดที่ที่มันมันจะนำประโยชน์มาสู่สังคมได้ก็ปรากฏว่ามันก็อาจจะไม่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นอีกอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับ อืม ผมถึงบอกว่าถ้าเราเป็นชาวพุทธและเลื่อมใสในคำสอนจริงๆ เราควรยึดที่คำสอนไม่ใช่ตัวบุคคล เพราะตราบใดที่ขึ้นชื่อว่าตัวบุคคลคือมนุษย์ มนุษย์มีอคติ มีความรู้สึก รักโลภโกรธหลงกลัว เกลียดแค้น รัก ดังนั้นสำหรับผมแล้วส่วนตัว ถ้าผมอยากจะสบายใจด้วยการช่วยเหลืออะไรสักอย่างหนึ่ง ผมทำสิ่งที่เป็นรูปธรรมและพิสูจน์ได้มากกว่า เช่น ผมซื้ออาหารซื้อวัคซีนซื้อยาให้สุนัขและแมวพิการ
ค่ะ
แล้วผมเอาไปให้ หรือว่าผมเพิ่งสมทบการศึกษาให้โรงเรียนที่ชายแดนเงี้ยครับ ให้ไปจ่ายค่าเทอมให้เด็กยากไร้พื้นที่ห่างไกล
ค่ะ
อันเนี้ยผมได้ และผมพอใจในการทำแบบนี้ คำว่าบุญแต่ละคนน่ะให้ความหมายไม่เหมือนกัน
อืม
คือการทำความดีบางคนรู้สึกว่าการไหว้พระการไปสะเดาะเคราะห์บริจาคไถ่ชีวิตโคกระบือเป็นรูปแบบการที่เขาทำดีและจะได้บุญ แต่อย่าลืมว่าคนส่วนใหญ่ในสังคมทำบุญหวังผลเสมอ อย่างน้อยคุณทำยี่สิบคุณขออะไรกลับมา ขอให้คุณสุขภาพแข็งแรง ขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณถูกหวย มันมันไม่ใช่การให้โดยบริสุทธิ์ใจครับ คุณต้องไม่ขออะไรเลย
อืม
แต่ตราบใดที่ยังขออยู่แสดงว่าคุณหวัง ผมว่าการให้โดยไม่หวังอ่ะ ผมว่าเนี่ยน่าจะคือธรรมะนะ ในใจที่เราในฐานะที่เรียกตัวเองว่าชาวพุทธอาจจะไม่เข้าใจจริงๆหรือเปล่าครับ
ค่ะโอเคแต่ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทำบุญทำดีก็เป็นบุญแล้ว
ป่วยซึมเศร้า พูดระบายอ่ะ นั่นได้บุญนะ ง่ายมากคือการทำบุญมันไม่ต้องเสียเงินนะ
ค่ะอืม
มีน้ำใจยังทำไม่ได้เลยครับ อืม มัน
เหมือนเริ่มด้วยการติดสินบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเนาะขอแล้วก็เอาไปบนบาน
มันน่าอนาถอ่ะ ใช่ คุณคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมว่าถ้าเขาถ้ามีจริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับ เขาน่าจะคำนวณเรื่องกำไรขาดทุนเป็นอ่ะ
อืม
คุณให้เขายี่สิบคุณขอถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะ ทำไมเขาต้องให้อ่ะ
อืม
เวลาคุณไปตามสถานที่ต่างๆ แล้วคุณไปขอ ขอให้เดินทางแคล้วคลาด ขอให้นู่นนี่นั่นคุณขอตลอดเลย แล้วสิ่งที่คุณให้คืออะไร ธูปเหรอครับ ธูปเศษเงิน เงี้ย มันคือความเรื่องความรู้สึกล้วนๆเลย ผมคิดว่าวัดจริงๆ ถ้าเขาวัดอยากจะช่วยรักษาผู้ป่วยนะ ทำเป็นโรงพยาบาลแบบกิจจลักษณะไปเลย
อืม ค่ะ
ไม่ดีกว่าเหรอครับโรงพยาบาลกับผู้ป่วยมันคู่กันนะ ฝากไว้เท่านี้ครับ
ได้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์